ครับเชิญต่อไปครับ <coughs> คุณสิริลภัสกองตระการครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันสิริลภัส กองตระการผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครบางกะปิวังทองหลางแขวงคลองเจ้าคุณสิงห์จากพรรคก้าวไกลนะคะวันนี้มีเรื่องปรึกษาหารือค่ะเรื่องแรกนะคะขอสไลด์ขึ้นด้วยค่ะการคืนพื้นผิวจราจรนะคะถนนรามคำแหงในเขตบางกะปินะคะตอนนี้มันเสียเยอะมากเลยค่ะถ้าเกิดว่าดูจากโครงการที่จะดำเนินการคืนพื้นผิวจราจรแล้วเนี่ยนะคะจริงๆแล้วต้องเสร็จตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้วก็วันที่สิบห้าจุดเริ่มต้นอยู่ที่ศูนย์ฮอนด้านะคะเลื่อยไปถึงสะพานข้ามคลองวัดศรีบุญเรืองแต่ว่าตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่เลยทั้งขาเข้าและขาออกนะคะอยากให้รฟม.ช่วยแจ้งช่วยชี้แจงเหตุล่าช้านะคะแล้วก็เร่งรัดการคืนพื้นผิวถนนให้กับประชาชนด้วยนะคะเรื่องที่สองค่ะเรื่องปัญหานะคะยาเสพติดในพื้นที่นะคะสไลด์ถัดไปเลยค่ะ เรื่องที่สองนะคะเรื่องต่อไปนะคะปัญหายาเสพติดในพื้นที่ค่ะตอนนี้นะคะได้รับรายงานมานะคะดิฉันได้เปิดช่องทางการร้องเรียนแล้วก็ได้ลงพื้นที่ในชุมชนนะคะก็บอกเลยว่าได้รับเรื่องร้องเรียนมาเยอะมาก เดี๋ยวปัญหาสะพานทางเดินริมคลองไว้ก่อนนะคะ ได้รับมาเยอะมากค่ะเพราะว่าตอนนี้มีแหล่งซ่องสุมนะคะทำให้วัยรุ่นเนี่ยได้จับกลุ่มกันนะคะเสพยานะคะแล้วก็มีเหตุแทงกันตายเพราะว่ายาเสพติดแล้วนะคะก็ฝากถึงท่านนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกันค่ะถ้าคิดว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่สำคัญนะคะมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประสานงานกับสถานีตำรวจนครบาลในพื้นที่เพื่อตรวจสอบอย่างเข้มงวดด้วยนะคะไม่นับเรื่องของกัญชากระท่อมนะคะตอนนี้เนี่ยสูบเข้าพักเข้าห้องพักคนอื่นแล้วมีเด็กเล็กอยู่เขาอยู่กันไม่ได้ค่ะน้ำกระท่อมสี่คูณร้อยตอนนี้ได้รับรายงานจากแพทย์มาแล้วนะคะว่าเริ่มมีอาการทำให้ไตวายไตพังแล้วนะคะฝากท่านนายกด้วยและเรื่องต่อไปนะคะเรื่องปัญหาทางเดินริมคลองค่ะในพื้นที่บางกะปิเนี่ยมีชุมชนที่เป็นทางเดินริมคลองเยอะนะคะแต่ว่ามีอาการชำรุดแบบนี้เยอะมากค่ะในชุมชนมีผู้สูงอายุมีผู้ป่วยติดเตียงนะคะที่ต้องเดินทางสัญจรในการที่จะไปหาหมอก็ได้รับความลำบากนะคะฝากสำนักระบายน้ำช่วยให้เจ้าหน้าที่เข้าเร่งตรวจสอบจุดที่ชำรุดแล้วก็ประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะ